น้ำหมักตัวนี้นะครับเป็นน้ำหมักที่เราทำทิ้งไว้โดยมีส่วนประกอบนะครับ ส่วนผสมของตัวนี้ก็คือน้ำส้มสายชูนะครับหนึ่งแล้วก็ยาเส้น นะครับ แล้วก็เหล้าขาว 40 ดีกรีนะครับ ผสมให้เข้ากันหมักเอาไว้ประมาณ 7 วันก็สามารถนำมาใช้ได้ ตัวนี้สำหรับไล่แมลงหนอนเพลี้ยได้เลยนะครับ ซึ่งวันนี้นะครับส่วนผสมที่เราจะใช้เรามีขวดน้ำเนี่ยครับประมาณ 3 ลิตรเป็นหัวกระบอกฉีด ส่วนผสมประกอบที่เราจะใช้ก็คือนะครับ ใช้ตัวน้ำหมักไล่แมลงตัวนี้นะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ ครึ่งช้อนโต๊ะเดี๋ยวเราจะเทไปเลย โอเคเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราไปฉีดกัน